ช่วยเขียนราคาปัจจุบัน pullback ขึ้นไปแตะเส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ แล้วให้เปิด sell ได้ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำเทคนิคนี้กันนะครับ ไปชมคลิปนี้คุณจะทำเป็นอย่างแน่นอนนะครับโดยหลักการนี้นะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ขอบคุณคุณสืบชัยรัตนกระทุ่มนะครับ ก็มาลองดูซิว่าผลออกมามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าทักทายมาว่าให้ช่วยเขียนราคาปัจจุบันนะครับ สมมุติว่ามัน pull back หรือมันพุ่งขึ้นไปนะครับ แตะเส้น อี เอ็ม เอ สิบสี่ แล้วนะครับ ให้มันเปิดไม้ sell ลงมา หรือในกรณีตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดิ่งลงมานะครับ จนแตะเส้น moving average สิบสี่ แล้วให้มันเปิด buy นะครับ ดีดกลับขึ้นไป ตรงนี้ทำได้ไหมนะครับ แน่นอนว่าทำได้อยู่แล้วนะครับ คุณสืบชัยบอกว่าอยากให้ใช้ได้กับทุกๆคู่เงินเลยนะครับ จริงๆ EA ทุกๆตัวที่เขียนนะครับ สามารถใช้ได้กับทุกๆคู่เงินนะฮะ เอาแค่ว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนจะทำกำไรหรือไม่นั้น แต่ละคู่เงินนั้นก็จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปลองดูนะครับว่าสามารถเขียนแล้วก็เอาไปใช้กับคู่เงินใดได้บ้างนะครับ เรามาที่ Fxdreema นะครับ แล้วเราไปกำหนดเงื่อนไขหรือ condition ตามแบบที่คุณสืบชัยได้บอกนะฮะ ก็คือว่าเราไปลาก condition เข้ามานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปกำหนดนะครับในเงื่อนไขของ candle นะครับ หรือแท่งเทียนนะฮะ ในเงื่อนไขที่ผมจะเลือกนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น below หรือเท่ากับนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น moving average สิบสี่ นะครับ แล้วก็เลือกเป็น exponential นะครับ มันกำลังจะบอกเราว่าถ้าแท่งเทียนนะครับ มีการดีดขึ้นมาเท่ากับ moving average สิบสี่ นะครับ มันก็จะมีการเปิดไม้นะครับ และในฝั่งนี้นะครับ ให้เปิดไม้อะไรนะครับ ก็คือเปิดไม้ sell นั่นเองนะครับ ให้เรามาเลือก sell now นะครับนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนการตั้ง take profit แล้วก็ stop loss เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ แต่ว่าให้เราไปทดสอบกันก่อนนะครับว่ามันจะทำการ sell now นะครับ lot size ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ที่บริเวณ moving average สิบสี่ นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะ export แล้วก็เอาไปรันนะครับ ให้เราไปใส่นะครับค่า once per bar ก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่ spread filter เข้าไปด้วยนะครับ เผื่อบางคู่เงินนั้นมี spread สูงนะครับ เราก็ต้องใส่ spread filter กันเอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง spread filter เนี่ยผมมักจะชอบตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็กดอัปเดต เราไปลองดูนะครับว่ามันจะเข้าเงื่อนไขนี้จริงหรือไม่นะครับ ผมก็กด export ไปนะครับ แล้วเราไปลอง back test กันนะครับ ผมกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนผมจะรันนะครับด้วยทุน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ lot size ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็บน time frame นะครับ สัก หนึ่ง ชั่วโมงแล้วกันนะครับ หนึ่ง H นะครับ เพราะว่าตัว moving average สิบสี่ เนี่ยถือว่าเป็น moving average ที่เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะรันใน time frame ที่เล็กนะครับ เราควรจะรันใน time frame ที่ใหญ่นะครับ เราไปลองดูนะฮะ ผมกด start ไปเอา grid ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อแท่งเทียนนะครับ มันมีการดิ่งลงมานะครับที่ moving average สิบสี่ นะครับ มันก็จะทำการเปิดออเดอร์นะครับ แล้วเรามาดู result นะครับว่า take profit หรือไม่อย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ทำกำไรนะครับ แต่ว่าให้เราลองรันไปให้จบนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำกำไรหรือมันจะไม่ทำกำไรนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ทุนน่าจะหมดแล้วล่ะนะฮะ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไม่ take profit นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปปรับดูซิ ค่าที่เหมาะสมที่มันน่าจะ take profit เนี่ย มันน่าจะค่าประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปปรับให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เงื่อนไขของเราเรามีแค่ฝั่ง sell order ถูกไหมครับ ตอนนี้ผมจะไปเพิ่มเงื่อนไขในส่วนของฝั่ง buy บ้างนะครับ ผมก็ copy นะครับ หรือ duplicate มาอีกสักชุดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ delete sell now ออกนะครับ แล้วก็ไป double click ที่ condition นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น above นะครับ แล้วก็เท่ากับนะครับ ให้เพื่อให้เปิดไม้ฝั่ง buy นะครับ แล้วก็ไปเลือกคำสั่ง buy now แล้วก็ตั้ง ออเดอร์ให้เป็นสัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็พอนะครับ ตั้ง lot size นะครับ แล้วก็ตั้งจุด stop loss นะครับ ให้เป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตั้ง take profit ให้เป็น หกสิบ นะครับ อันนี้ก็เกิดจากการคาดการณ์นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ work ไม่ work นะฮะ เพราะว่าหลักการนี้ผมก็เพิ่งลองเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ครบองค์ประชุมเรียบร้อยนะครับ ทั้งฝั่ง buy ฝั่ง sell นะฮะ เราไปลอง test กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปดูว่ามันจะ take profit หรือว่ามันจะไม่ take profit นะครับ ลองไปดูนะครับ ผมปิด grid นะครับ กันรกนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการ buy take profit ไปบ้าง stop loss ไปบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเข้าถี่นะครับ มองไม่ทันนะฮะ ก็ไปดูที่กราฟ result แล้วกันนะครับ ว่ากราฟมันหักหัวขึ้นหรือมันดิ่งลงนะครับ ถ้ากราฟดิ่งลงก็แสดงว่ามันไม่ค่อยโอเคแล้วนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะฮะ จริงๆแล้วทุกๆเทคนิคเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถทำให้มัน work ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะต้องมากำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ต้องการจะเขียน EA เป็นของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถจะลงเรียนนะครับในคอร์ส Fxdreema กับ เจไดMoney ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้นปีหน้านะครับ เราจะมีคอร์สให้เรียนอย่างแน่นอนนะครับ ผมจะสอนรายละเอียดทุกๆรายละเอียดที่คุณควรรู้นะครับ เพื่อให้คุณนั้นเอาไปสร้างตัว EA เป็นของคุณเองสร้างนวัตกรรมของคุณเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกเทคนิคมันมีดีนะครับ แต่ว่าจะทำกำไรอย่างไรนั้น คุณจะต้องมารู้รายละเอียด แล้วก็รู้เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมเพื่อทำให้เทคนิคของคุณนั้นทำกำไรให้ได้นะครับ โอเคนะครับ เทคนิคนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าทำกำไรได้พอสมควรเลยทีเดียวจากกราฟที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเทคนิคนี้นะครับคุณสืบชัยเอาไปลองทำหรือใครจะเอาไปลองทำตามก็ไม่ติดอะไรนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามกันต่อไป ผมจะอัพคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลย ใครมีเทคนิคดีๆอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกมาทำให้คุณดูนะฮะ ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปกับ เจไดMoney นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ